ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน เอโย สวัสดีเหล่าแฟนๆแบบวันพีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วก็ถ้าในคลิปนี้เนี่ยมีเสียงรบกวน ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าที่ผมไม่ได้อัดคลิปนานเนี่ยเพราะว่าเสียงรบกวนมันเยอะนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยที่ได้เลิกมาทำคลิปนะครับ เพราะว่า map Blox Fruits เนี่ยได้ทำการปล่อย skill ของผลช้างแมมมอธออกมาให้พวกเราได้ดูกันนั่นเองนะครับ ผมก็เลยมานั่งทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ผลช้างแมมมอธเนี่ยมีกี่ skill นะครับ แล้วก็มี skill อะไรบ้างเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ พิมพ์ไปว่า Gamer Robot นะครับใน YouTube แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ ผมขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าผมไม่ลืมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับคลิปเต็มๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย แล้วก็มาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเงาช้างแมมมอธครับสีดำแล้วก็จะมีคลื่นพลังนะครับออกมาสามคลื่น เห็นไหม แล้วก็สังเกตนะครับ เวลาศัตรูโดนคลื่นพลังของเราเนี่ยก็จะติดกระเด็นด้วยนะครับนี่กระเด็นไปตามคลื่นพลังของเราเลย นี่เป็นไง แล้วก็ใช้บนกลางอากาศได้ด้วยครับ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็เป็นเงาช้างแมมมอธสีดำด้วยเหมือนกัน skill นี้นะครับจะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วงัดศัตรูขึ้นกลางอากาศนะครับ อ่ะก็สามารถใช้บนกลางอากาศเนี่ยลงมาบนพื้นได้ด้วยครับ ก็คือสามารถเลือกได้เลย ไม่แน่ใจว่าขึ้นข้างบนได้ไหมอ่ะนี่ครับขึ้นได้ทั้งข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ที่สาม skill ที่สามนะครับเป็นยังไง นี่ครับเป็นเงาช้างแมมมอธสีดำเหมือนกัน พุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็มันก็คล้ายๆกับ skill สองนะอ๋อ skill นี้นะครับเหมือนเป็นการจับล็อก ถ้าพุ่งโดนมันจะล็อกครับ แล้วมันจะทุ่มลงพื้น นี่เห็นปะอ่า skill นี้น่าจะหลบไม่ได้ไหมถ้าโดนแล้ว เพราะมันล็อกเลยนะครับ เห็นปะปุ๊บตูม เอางวงทุบครับ แล้วก็ skill นี้นะครับทุกคนก็สามารถใช้บนกลางอากาศได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้บนกลางอากาศลงมาบนพื้นก็ได้ แล้วก็กดชาร์จได้ด้วย เฮ้ย อ๋อ อันนี้เป็น skill F ละครับทุกคนครับ skill F นะครับ นี่สามารถกดชาร์จได้ แล้วก็พุ่งออกไปนะครับ เราสามารถเลือกจุดลงได้นะ ก็คือเล็งได้นั่นแหละ อ่า แล้วก็สามารถกระโดดขึ้นกลางอากาศได้ด้วยครับ นี่ เฮ้ยเท่นะ แล้วก็ตอนลงเนี่ยจะมี damage อ่าที่ระเบิดบนพื้นด้วยนะครับ ชาร์จตูม เหมือนว่าถ้ายิ่งชาร์จจะยิ่งกระโดดไกลแล้วก็กระโดดสูงขึ้นนะครับ ถ้าไม่ชาร์จก็กระโดดใกล้ๆ อ่ะ อันนี้เขาชาร์จอยู่นะครับ เขาจะให้ดูว่าโดดสูงแค่ไหน โอ้โห คล้ายๆอุกกาบาตเลยนะครับ ต่อไปไม่ครับ transformation ครับ คือการแปลงร่างเป็นช้างแมมมอธ โดยที่สังเกตได้เลยครับว่าทุกคนเราไม่ต้องใช้หลอดในการแปลงร่างเลยครับ เหมือนผลเสือไหม ผลเสือมันไม่ต้องใช้หลอดใช่ปะ อ่ะ น่าจะเหมือนกันนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ แต่ผลมังกรนี่ต้องใช้ใช่ไหม อ่ะ ผลช้างไม่ต้องใช้นะครับ สามารถ transform ได้เลย เหมือนผลพระอะไรประมาณนั้น อ่ะ และนี่นะครับก็คือสกิล F ครับ ถ้าเรากดค้างนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน ก็คือ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นที่เล่นในมือถือเนี่ย lag หรือเปล่านะครับ แต่ดูดิ กดค้างแล้วแบบ <laughs> แอนิเมชันนี่แบบ น่าจะ lag แต่ก็ค่อนข้างเท่เลยครับทุกคนครับ มันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ผลนี้นะครับ สามารถใช้เดินชมจันทร์ได้ด้วย สามารถ dash บนอากาศได้ปกติเลยครับ <laughs> โคตรเอาผลช้างแมมมอธ คือแบบ นี่ไม่ใช่ช้างแล้ว <laughs> เฮ้ย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะทุกคน คือ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นะครับ สังเกตเห็นไหม เวลาเรากระโดด กระโดด กระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วทิ้งตัวเองลงมาเนี่ย มี damage ด้วยครับ แล้วผลนี้นะครับ มีท่าการโจมตีแบบธรรมดาเหมือนผลเสือ ใช่ เหมือนผลเสือเลยครับ เนี่ย เห็นปะ สามารถกดตีธรรมดาได้นะครับ คือเขาจะเอางวงฟาดฟาดแล้วก็นี่แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร คำรามหรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะครับ อ่ะ มีลูกเล่นอะไรอีกครับ มีหลายลูกเล่นมากเลยนะทุกคน สกิลครบ transform แล้ว สกิลก็เปลี่ยนนะครับ ต่อไปครับ สกิลแรก นี่ อ่ะ เห็นไหมทุกคน สกิลแรกเนี่ย ถ้าเราอยู่ในร่างช้างนะครับ มันจะปล่อยพลังสองครั้งครับ ครั้งแรกสามแฉก ครั้งที่สอง ห้าแฉกครับ นี่ แล้วก็สามารถใช้บนอากาศได้ด้วย อาจจะมีเสียงนกหน่อยนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วย แล้วก็เวลาปล่อยสกิลนะครับ สังเกตที่หนามมันจะเป็นสีแดงด้วย นี่เห็นปะอ่ะ สีหนามบนตัวนะครับ จะเปลี่ยน แล้วก็ผลนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอึดขึ้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นสายโซออนนะครับ เออ เมื่อกี้ก็ลืมดูเลือดเลยเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเลือดมันตรงหรือเปล่า ส่วนสกิลที่สองนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นกลางอากาศ คล้ายๆกับสกิลแรกเลย เอ้ยไม่ใช่ คล้ายๆกับตอนยังไม่แปลงร่างนะครับ แล้วก็สกิลที่สามนะครับ ทุกคนก็จะเป็นการพุ่งเข้าไป นี่ครับ ล็อกตัวศัตรูแล้วก็ทุบ ปุ๊บ นี่ประมาณนี้ครับ dash ได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนครับ เพราะว่าถ้าเป็นสกิล V กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็กลับร่างเดิมเนาะ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับกับสกิลที่เขาปล่อยออกมานะครับสำหรับผลช้างแมมมอธผมคิดว่าก็โอเคเลยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดค่อนข้างน่าเล่นเลยทีเดียวสำหรับทุกคนนะครับ คิดว่ามันจะมีพลังแฝงอะไรก็ลองสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ อึดขึ้นไหมเลือดเยอะหรือเปล่า ตีแรงขึ้นหรืออะไรนะครับอ่ะลองคอมเมนต์กันมาดูได้เนาะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเพียงเท่านี้เลย ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย